เธอชิมถ้าเรา
ชิมแล้วใส่ ต้องใส่อะไรก็โอเคนะ
ใช่หรือ
อืม
พอยัง เดี๋ยวมันก็ละลายเนาะ
อืม วาย
อันนี้คืออะไรลูก
ชีส
ชีส
โอ้ยดีจัง
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใส่มันด้วยนะ
นี่นี่นี่ชีสชีส
ใส่เลยพี่ ช้อนช้อนอยู่ไหนเนาะ
ครีมชีสใช่ไหมเขาเรียกว่า
ใช่ใช่ เยอะปะ
อุ้ย อันนี้แก้วเท่าไหร่นะ
ขายให้ร้อยหนึ่ง
หนูขายเท่าไหร่วะ
50แล้ว
เอ้ยไม่ใช่หนูขายเท่าไหร่วะอันนี้มันเป็นแก้วอีกแบบหนึ่งหนูไม่ได้ขายพี่ถ่ายวิดีโอ
เอาเหรอ <laughs> นี่เธอ
เธอลองชิมดิ
เธอฉันจะ มันติดมือฉันเฮ้ยมันจะออกเค็มๆนะ มันต้องคนก่อนใช่ไหมหรือว่า food
ใช่มันก็เป็นรสนัวไงพี่ชีสอะ
เออ
อืม
อันนี้หนูต้องทำเองใช่ไหม
เฮ้ยมันดีอ่ะแล้วสีมันสวยมากเลยนะ
ถ้ากินเออ
พี่นุ้ยไม่เอาชีสเหรอลูก
นี่เธอ
เอาไหมสักหน่อย
เอา
นี่โอ้โห
มันจะเข้ากันเหรอ
ข้าวเธอ
พี่ทดสอบสิเอาไอ้แก้วหนูไหมล่ะ
เอาอีก
มันรสชาติยังไง
มันก็จะเป็นนัวนัวพี่
เนี่ยพี่ลอง
เค็มๆหน่อย
จิ้มเอามือจิ้ม
เธอมันดีนะ
เออไม่รู้อะ เฮ้ยเดี๋ยวเอาช้อนให้
อืม
ใส่ไปปะดิมันก็จะเป็นแปลกๆนะแต่มันก็มีคนกินนะ
เธอไม่อยู่ละ
พี่ไปตัดออกเอง
ได้ ดาราท่านหนึ่ง
เอาพี่มาพี่เอาลองชิมก่อนเผื่อไม่ชอบเดี๋ยวเอาช้อนให้
อร่อยอ่ะ มากินน้ำ
วันนี้หนูอะ
ร้านน้องธานี อันนี้คือชาเขียว
พี่ข้างหลังเขาไม่สวยเลยแต่กาว
อันนี้ครีมชีส นี่ได้อยู่ธรรมชาติ ชิมไหม
ได้อยู่แปลว่า
หลังจากที่เรากินน้ำร้านน้องแล้วใช่ไหมคะทีนี้เราก็ไปต่อค่ะ จริงๆเราไปน้ำตกนะ แต่ว่าเราตัดมาที่คาเฟ่ก่อน เพราะว่าให้ได้ตัวนี้ก่อนนะให้เป็นแบบว่าให้เป็นแบบชากาแฟอะไรอย่างนี้ก่อนเนาะทุกคนน้ำของแท้ก็ค่อยตามมานะทีนี้น้ำตกอ่ะมันก็จะมีอีกหรือเปล่านะก็คอยดูนะคะว่าอย่างไรเนาะ
เราไป
ไปคาเฟ่กันเลยดีค่ะมันสวยดีนะทุกคนนี่ดูสิ
คาเฟ่ วิตรงนี้ยืนได้
ท้องฟ้าเอ่ยอะไรเอ่ย
แบบทุกคน
นี่เห็นไหมแล้ววันนี้แบบท้องฟ้านี่จะสวยไปไหนก่อนทุกคน
เขาฟ้า
อย่าได้รอช้ากันเลยค่ะ เราเข้าไปข้างในก่อนเลยทุกคน ดูสิว่ามีอะไรน่าสนใจ แต่ว่ามันต้องเด็ดแน่ๆเลย คิดไว้นะ รอดูนะว่าจะเป็นยังไง ไปไปจ้าทุกคนจ๋า นี่ดูขนมเนาะก็จะเป็นแบบก็ทั่วไปเลยเนาะนะดูนะโดยแบบไม่ได้แบบดูรายละเอียดเท่าไหร่ก็จะมีประมาณนี้มีขนมมีเบเกอรี่มีเครื่องดื่มนี่มีไอติมด้วยนะ มาว่าเราจะได้เมนูอะไรไปกินกันเนาะวันนั้นจำได้ว่าสั่งเป็นโกโก้เย็นนะ แล้วก็จะมีขนม ที่แบบว่า มันเมนูอะไรเขาเรียกชื่ออะไรก็ไม่รู้แหละแต่ว่าหน้าตาเขาดีมากเนี่ย ดูสิเขาเรียงสวยมากเลยอะ จะไปบรรเลงแล้วนะคะจะบรรเลงให้แซ่บให้อร่อยนะคะทุกคน
นอนที่บ้านเนาะ
เอาจริงๆจะนอนหลับไหม
ให้ผู้หญิงเชียร์ฟุตวอลเลย์บอลก่อน
อุ้ยอันนี้สวยมากเลยอะฉันชอบความแบบ
อืมกินได้ แต่อย่ากินเลยอ่ะ
กินเลยลูก
ค่อยๆกินได้
อันนี้เขาไว้ตกแต่ง
ไม่ใช่
กินได้
มันมากับเราเหรอ
อร่อยไหม
เออ
เป็นยังไงบ้างรสชาติ
เนาะ
อร่อยมาก
อร่อยมากนะเมนูอะไรนะจ๊ะ
ดูอะไรลูก
แต่ว่าเขาแต่งสวยมาก
น้ำลุง ฝั่งนู้นลองชิม
ลาสาหรือลาสา อยากจะบอกว่าขอบคุณนะน้องพาเราไปเที่ยวสวยมากแล้วก็เลี้ยงส้มตำด้วยอร่อยมากขอบคุณอีน้องขอบคุณอีน้องไปแล้วเนาะขอบคุณวารุณีขอบคุณคุณแม่ขอบคุณไออุ๋มขอบคุณหลายๆนะคะสนุกมาก happy ขอบคุณค่ะ